อาจจะชัดหน่อยนะครับโอเค กดเลยนะครับ แหม backspace นะครับไม่ติด อ่านผิดต้องขออภัยนะครับ อ่าไม่ติดหลายปุ่มเลยนะครับ โอเคหลายปุ่มมากนะครับไม่ติด สอง F ทุก F โอเคนะครับใช้ได้ทุกปุ่มแล้วนะครับของคุณพี่ด้วง สวัสดีครับเจอกันนะครับกับผมช่างพงษ์เจอกันทุกคลิปก็ต้องมีงานซ่อมนะครับ คลิปนี้ก็มีงานซ่อมเหมือนเดิมจะเป็นโน้ตบุ๊ก ASUS ของคุณพี่ด้วงนะครับคุณพี่ด้วงนำมาหน้าร้านเลย ด้วยอาการคีย์บอร์ดกดไม่ติดหลายปุ่มนะครับแต่กดไม่ติดหลายปุ่มเป็นยังไงและ เป็นโน้ตบุ๊กโมเดลอะไรนะครับวิธีการดูโมเดลดูกันยังไง เราก็จะเน้นเรื่องการดูโมเดลนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยคุณพี่ด้วงและท่านผู้ชมไปดูกัน ของคุณพี่ด้วงนะครับ อ่ะดูกันก่อนนะครับก่อนที่ดูจะดูโมเดลก็นี่คุณพี่เขียนมาเลยนะครับคุณพี่เขียนมาเองเลยรหัสสามหนึ่งสี่เก้านะครับแป้นพิมพ์ไม่สามารถ กดได้เป็นบางตัวเช่นปุ่ม Q E P M อ่าแล้วก็ปุ่ม back อ่า back sub อ่าปุ่ม back นะครับปุ่ม back ซึ่งเป็นซึ่งเป็นตั้งแต่ตอน ตอนเป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษ Q นะครับเอาตัวเปลี่ยนภาษาหรือตัว Q นะครับพิมพ์ไม่ได้ทั้งหมด อ่าคุณด้วงนะครับให้เบอร์โทรมาด้วยโอเค เราดูโมเดลกันก่อนเลยนะครับวิธีการดูโมเดลก็ดูด้านใต้ท้องเครื่องนะครับของคุณพี่ด้วง ก็ดูที่ตรงนี้นะครับปลายนิ้วมือผมเลย Asus X ห้าศูนย์ ห้า Z Asus X ห้าศูนย์ ห้า Z นะครับคุณพี่บอกอ่าเคยไปเปลี่ยนคีย์บอร์ดมาจากที่ศูนย์นะครับ ผมก็ ก็เปลี่ยนที่ศูนย์มานะครับแล้วก็เปลี่ยนมาก็เป็นเลยนะครับอ่ะมาดูกันผมก็จะ อ่าลองลองเปิดเครื่องเช็คก่อนนะครับ ใช้ supply ตัวนี้นะครับจริงๆไม่ต้องดูกระแสก็ได้ครับเพราะว่าเขาจะเป็นอ่า ยังไงครับไม่ เขาจะเป็นมีแบตเตอรี่ด้วยเราก็ดูกระแสไม่ได้นะครับ ใส่ password อ่า password อะไรนะครับ สามหนึ่งสี่เก้านะครับ สามหนึ่งสี่เก้า โอเคมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ test คีย์บอร์ดก่อนเลยอ่ะ ผมจะเข้าเว็บไซต์นะครับ test คีย์บอร์ด อ่าผมจะใช้คีย์บอร์ดนอกด้วยนะครับว่าอ่าเดี๋ยว กรณีพิมพ์ไม่ติดก็จะได้ใช้คีย์บอร์ดนอกเลย โอเค ผมเครื่องคุณพี่เร็วนะครับเป็นเป็น น่าจะเป็น M เอ็ม ทู หรือ เอส เอส ดี นะครับเดี๋ยวเราก็แกะดูกันอ่ะผมจะอ่ะพิมพ์ไม่ได้แล้วครับ อ่ะพิมพ์จากนอกเลยแล้วกันนะครับ test คีย์บอร์ดนะครับ test test เขียนภาษาไทยเลยนะครับ test คีย์บอร์ด อ่า พิมพ์ไม่ค่อยติดเหมือนกันนะครับ test คีย์บอร์ดนี่ขึ้นมาเลย โอเคดูกัน อ่าเดี๋ยวผมจะปรับแสงลงนิดนึง นะครับเพื่อนๆจะได้ดูกันได้ด้วยนะครับ อาจจะชัดหน่อยนะครับโอเค กดเลยนะครับ แหม backspace นะครับไม่ติด อ่านผิดต้องขออภัยนะครับ อ่าไม่ติดหลายปุ่มเลยนะครับ โอเคหลายปุ่มมากนะครับไม่ติด ติดนะ ซ้ายขวาบนลงล่างนะครับ อ่าตรงนี้ต้องใช้ฟังก์ชัน อ่า อี เอส ซี นะครับ ก็ไม่ติดหลายปุ่มนะครับนี่ เยอะนะครับมี Q A X D E G M K I P F เจ็ด อ่า Alternate นี้ก็ไม่ติด Control Control ติดนะครับปุ่มลงล่างไม่ติดด้วยนะครับ โอเคนะครับ Start Windows ก็ไม่ติดนะครับ Caps Lock อะไรติดหมดนะครับที่ไม่ติดก็มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบปุ่มนะครับไม่ติดยี่สิบปุ่ม โอเคเดี๋ยวเราไปแกะมาดูกันนะครับว่าคีย์บอร์ดประมาณไหนแต่ถ้าเปลี่ยนคีย์บอร์ดทางร้านก็มีเลยนะครับเปลี่ยนได้เลย โอเคเดี๋ยวเราไปแกะเครื่องกันครับผม คุณพี่ด้วงผมได้ เปิดฝามาแล้วนะครับอันนี้ผมจะไม่ยกบอร์ดนะครับผมเปลี่ยนคีย์บอร์ดแต่ว่า เบื้องต้นก็เห็นฝุ่นนะครับผมก็คิดว่า สันนิษฐานว่านะครับสาเหตุที่คีย์บอร์ด ไม่ติดบางปุ่มอาจจะเกิดจากสาเหตุของความชื้นกับ นี่ครับเกิดจากความชื้นกับฝุ่นที่ลงไปนะครับลงไปในร่องของคีย์บอร์ดนี้เลยครับ อันนี้จะอันนี้เราต้องเปลี่ยนนะครับคีย์บอร์ดนี้เพราะว่า ถึงถ้าเป่าฝุ่นแล้วหายบางเครื่องหายแต่ว่าก็ใช้งานได้ไม่นานแล้วเราจะเปลี่ยนคีย์บอร์ดใหม่กันเลยนะครับคีย์บอร์ดทางร้านมีนะครับมีเลยเดี๋ยวเราจะ ทำความสะอาด body ให้ด้วยนะครับมีคีย์บอร์ดใหม่ทางร้านมีเลยนะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้เลย เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนคีย์บอร์ดก่อนนะครับการตอนการเปลี่ยนคีย์บอร์ดของผมก็ผมจะตัดหมุดนี้ก่อนเลยนะครับตัดหมุดออกมาแล้วก็วางคีย์บอร์ดลงไปใหม่แล้วก็วางหมุดกลับใหม่นะครับถึงจะใช้งานได้ปกตินะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปทำความสะอาดแล้วก็เปลี่ยนคีย์บอร์ดกันครับผม คุณคุณพี่ด้วงนะครับผมได้ถอดคีย์บอร์ดออกมาแล้วนะครับ อ่าคุณต้นก็เห็นคราบนะครับน่าจะเป็นคราบดินติดแผ่นด้วยโอเคนะครับ นี่เห็นไหมครับคีย์บอร์ดอันเก่านะครับ อ่าเดี๋ยวเปลี่ยนคีย์บอร์ดใหม่เข้าไปเลยนะครับนี่ วิธีการเปลี่ยนคีย์บอร์ดของผมผมก็วางแล้วก็ เก็บหมุดกลับไปนะครับเก็บหมุดที่เราตัดออกแล้วก็เก็บหมุดกลับไปให้สนิทนะครับ ตอนเราจะดูได้ว่าหมุดกลับไปสนิทไหมเราจะดูกันนี่ครับดูกันอย่างนี้ ว่าคีย์บอร์ดอ่านูนขึ้นมาปกติไหมนะครับไม่ใช่วางแบบวางไปธรรมดาแล้วมันใช้งานได้ไม่นานอีกนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปวางกลับกันนะครับแล้วมาดูกันว่าจะกลับมาใช้งานได้ปกติทุกปุ่มไหมนะครับไปทำกันครับผม คุณพี่ด้วงครับผมวางคีย์บอร์ดกลับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะเราจะต้องดูด้านนี้นะครับว่าสนิทไหมนะครับ นะครับ อ่านี่ครับ ดูว่าเสมอไหมนะครับปุ่มจะลอยขึ้นมานิดนึงนะครับ โอเคนะครับ ก็ได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไป วางกลับนะครับประกอบกลับแล้วก็ test คีย์บอร์ดกันว่าใช้งานได้ปกติทุกปุ่มไหมนะครับอันนี้มีประกันให้ด้วยนะครับของคุณพี่ด้วงเดี๋ยวเราไปทำกันเลยครับผม คุณพี่ด้วงครับผมได้เปลี่ยนคีย์บอร์ดให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำความสะอาดด้านในให้เดี๋ยวด้านนอกผมจะทำอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้เป็นคีย์บอร์ดเก่านะครับ เดี๋ยวเราเปิดเครื่องกัน test กันเลยครับ test กันพร้อมๆกันเลย เปิดเครื่องนะครับ โอเคภาพมานะครับ มีเพื่อนๆถามว่าทำไมเปลี่ยนคีย์บอร์ดบางท่านบอกทำไมแพงจังเลยดูเปลี่ยนง่ายขอโทษนะครับบางทีแกะมาไม่เข้าใจนี่เครื่องดับนะครับ password อะไรนะ โอเคน่าจะใช่โอเคได้แล้วครับเดี๋ยวเรามา test คีย์บอร์ดกันเลยอ่าผมจะ ปรับแสงให้ลงนิดนึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนๆจะได้มองชัดๆโอเค ผมเข้าผ่าน Google นะครับ test คีย์บอร์ดเหมือนเดิม อ่า ภาษาไทย อ่ะมาเลยนะครับ test คีย์บอร์ด โอเค นะครับอ่า มา test กันนะครับ แถวล่างเลย control นะครับนี่ spacebar นะครับ alternate alternate นะครับ เอส ซี spacebar นะครับคลิกขวา นี่ครับ control อ่ะต้องใส่ฟังก์ชันนะครับผมลงล่างนะครับโอเค นี้นะครับผมจะใช้ ดูว่าใช้ได้ทุกปุ่มไหมนะครับเราก็ test กันอย่างนี้เลยนะครับ alternate ออกนะครับ โอเคนะครับ backslash ติดนะครับโอเค เอฟ สิบสอง F ทุก F โอเคนะครับใช้ได้ทุกปุ่มแล้วนะครับของคุณพี่ด้วง ปกติดีแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะตรวจเช็คให้ในส่วนอื่นๆไมค์เว็บแคมนะครับแล้วก็ ยู เอส บี นะครับว่าจะใช้ได้ทุกปุ่มเหมือนเดิมไหมได้ได้ทุกช่องทุกอันไหมนะครับและผมก็จะแจ้งคุณพี่ไปหนึ่งครั้งหลังไมค์ไปนะครับเพื่อนๆที่ดูคลิปของผมดูแล้วว่าเกิดประโยชน์ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมช่างพงษ์ได้ทำคลิปครั้งต่อๆไป และคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณ คุณพี่ด้วง ที่ไว้วางใจนำโน้ตบุ๊กมาให้เราดูแลกันนะครับ เพื่อนๆนะครับเพื่อนๆท่านไหนที่จะติดต่อสอบถามหรือสอบถามอาการเสียเบื้องต้นนะครับยินดีให้คำปรึกษานะครับก็มีชื่อที่อยู่เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ของผมอยู่ในคลิปเลยนะครับโทรมาพูดคุยกันก่อนได้ครับหรือแอดไลน์มาถามกันได้นะครับยินดีให้คำปรึกษา และคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ